สบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยเพิ่นนอนอะไรพี่น้องเนาะ ตู้พอตู้ว่าโจมากระเทอันนี้ให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตู้แล้วก็เฮ็ดเป็นได้ <laughs> แล้วไปเฮ็ดทางเทื่อนึงนะ
อะไรมันหล่น
เทอันกระตอบน้อยพี่น้องเอ้ย
กินรถกระบอกสูบก้อนเนาะ
เนาะมีรถ
ไม่ได้ดอกมันไม่รถนี่
หึ
กี่เท่ได้อะทำเลย มันรถสูบครับ
เขาซื้อไม่ได้ตัวนี้นะ หากระซื้อซื้อ
เนาะ
ตัวนั้นตัวนั้นซื้อแล้วเจ้าเอาเมื่อได้ตัวนั้นนะ
เป็นอยู่ของแม่
บ่มีอดบังสูบนะเดี๋ยวซื้อบางสูบมาเมียนกัน ใช้ที่ใช้ <laughs> เลย
ไอ้พี่สิ นี่
วาสนานอน ซัมโมนอนนี่ก็โอ้ย เมื่อยดิดนะไม่ตู้ไม่ตู้เจ๊ไปเจ๊มาอยู่
เดี๋ยวนอน เรานอน อยากนอนเลย อยากเรานอน นอนแล้ว นอน
มันจังบ่เปื้อนแค่นี้ เทตุบน้อย
ถูกไหม
นั่นก็อ้อมเมียนบัดปูนแห้งนั่นก็ยกขึ้นบัดนี้ <laughs>
ยากเนาะ
นะให้มันออกก่อน เนี่ยเห็นหลังอ้วน
เนาะ
มันสบายละถึงว่ามันบอก นั่น
หาบักสูบไปเป็นดอกแบบนี้เนาะ
ว่าสิไปมี <laughs> รถกับเราขาสิไปซื้อมื้อนี้
อย่างว่ากันว่าเรามีเนาะ
<laughs> บ่มีได้
เออกูช่วยกันที่นั่งนี้ด้วย
แต่ว่าไปเจ็บหัวเข่าหัวขาได้ติ
โอ้ค่ะชวนลูกนะมันเร็วไว
เจ็บตัว
<laughs>
อย่าไวเนาะ
อืม
นี่นะ
อย่างนี้ผมแน่นคือไป
อืม อืม
เพราะว่า
ทำนั่นดีแล้ว
เขาเห็นแล้วแล้วก็สิจมเจ็บหัวเข่า
เราช่วยแต่จะมามือเนาะ ช่วยทาน
แล้วว่าป้าจ่อยนะบ่ชวนชวนเดี๋ยวก็ไปหาตาบุญโฮมนี่ <laughs> หาตาบุญโฮมแล้วแหละนี่
จวดมา
ไปเฮ็ด
ใช่
อันไปเฮ็ดทานนะเพิ่นเพิ่นหมู่เอาไอ้เนาะแม่เนาะ
เพิ่นโม่เอาอ่ะนะเหตุการณ์
หมู่แล้วก็ เพิ่นย่างเพิ่นเพิ่นถอกเสล้อบ่นะ
แต่คือเราห้องบ่ได้คิดว่าผู้หญิงนะผู้ชายนะ ชวนแต่กินดินชายอย่างนี้
อืม
ใส่ลอยก็ไปชวนใส่โม่ ยากเหรอ
อืมถึงถึงคือมันเกิดมาครั้ง
ใช่ลูก เบิดกองนี่ก็ได้ครึ่งนึง <laughs>
ถึงนึงก็พอแล้วนะ
เดินว่าออกไปเนี่ย
เบิ่งแต่ใกล้พี่น้องเลย ไม่พนักฮอบ อันนี้เราตอกไม้อีกมือเสานี่พิษแล้ววะ
เพราะแน่เนาะทำทั้งใดก็ใช้ได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ นี่ เราตอกไม้
เดินโมแมนด้วยดิ
สักมือก่อน เอาวัสนามานั่น ขึ้นแบบนี้พี่น้อง ขึ้นมาดินได้แบบมีไม้พนัก เราก็นั่งตันหัวข้างในเอาแบบนี้ อันนี้เราก็มาใส่เมื่อวานนี้ เมื่อนี้เราก็มาเทพื้นให้พี่น้องเนาะ เทพื้นแล้วแล้วก็กลับมาเฮ็ดเทือนแล้วอีกแล้ว แหลกอะไรรอบหมด
เอาให้อันมาใส่หามือให้หน่อย
มันแก่นพวกกันนั่งตรงนี้เหมือนกันนี่
อืมก็พอ เพราะมันเป็นผู้ใด
มันพืชมันได้เขายากเนาะ
อืม
ตำพอกระเทิน ตำพอกระเทิน
ตำหัวโป๊ะได้กันหน่อยดิ <laughs> นั่นก็ตำหัวโป๊ะ
อย่าพูดพี่น้องเลยเนาะ จอบมึงเพิ่นก่อนยานว่าเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นเพิ่นให้แล้วหรอก นี่ซื้อมาปลูกใหม่ให้พี่น้องเลยเนาะ ตัวก้อนนั่นนะฮัก ป้าจ่อยมากพี่น้องเลย มันตั้งไว้หน้าหัวขันไดคือว่ามีแนวเขียวๆแล้วคือว่า ใบนี่ก็ฮักเบิด นี่ก็ซื้อมาใหม่พี่น้อง ห่อนไอดีอะโล สังเกตมังแดด
ที่เป็นบานเลย
ฮะเป๊ปซี่ลาวปะ
ก็สู้บานกันนี่นะ
ของเราเลยไปเบิ่งแน่หนังสือทั้งหน้า
หวานไหม
นี่ จำบริแบบนี้ ของปลอมเนี่ย
ปอกหวานแท้
<laughs> เห็นเยื่อมอยู่
หวานเรื่องแบบนี้
อ่าเอา
บัดเก้านั้นบางสูบนี่สายทิพย์ ซื้อมาสูบดินได้
เขาเบ่งที่มันมาธรรมดา
สูบอันกระตุกดินได้
ก็ได้ของแนวไปนั่นเนาะ
ตุกหน่อย
อันนี้อย่างใช้ได้บ่
อะไร
กูใส่น้ำ ร้อนดิ
อ่างนะไล่แล้ว
อือ
อ่างสาธิตได้นี่นะ ได้แล้วเอามาปกฝนตกได้ ฝนตกเราเอามาปก <laughs> มาปกปูน
ก็ได้อยู่ เป็นชั้นเนาะ อืม ไม่ไป
ตัวนี้แย่เลย ตัวตัว
บ่ได้กับอันลวดให้แล้วพอบอล มันอ่างอยู่คือกันนะ
อืม
ชะมันเดือป่ะ ครั้งแรกก็ว่าซ้ำมามันได้ก็สิเทมาหอดก๊อกพี่ละ พอได้ก๊อกอยู่บ่อนปูนแน่นะ
ทีนี้มันคนใช้รับจะรู้ว่าแค่นี้เทไปรถง่ายกว่า
อันนี้เอาตำก็ได้รอบตัวนี้นะ ลุม นี่จงแม่นปลูก ต้นไม้อ่ะนี่
อย่าได้ของอะไรก็ได้แต่เยี่ยวตัวนั้นถกเทพื้น
นั่นพูดเนาะ
อืมเท่านั้นกองนั่นถกจากนั่นถก
อืมห้องนี้กับตัวนี้ซักน้องเนาะ
เข้าไปในได้ดูเลย ตามบัวฮะถกมาบางปีนี่ก็ได้
จักว่าสิสิได้กระตุกน้อยก็หาเงินเทปูนก่อนดอกมันจังบ่ยาก ได้กระตุกน้อยแล้วบัดอยากเทปูนบัด เมื่อวานนี่เย็นคักคักเลยแม่เอ้ย
เย็นตายจะว่าอยู่
นั่งวาน
เย็นอยู่ห้องห้องห้องค่ำ
มื้อนี้มันร้อนมื้อนี้
ใต้กว่ามันนี่อยู่ติ
อืม
ห้องห้อง
มีคนโชคเลยนะ เสียง
ตู้ก็มาพ่อตู้ก็มาบ่าวโจมก็มา จังหวัดแดงๆ ดักไก่แล้วไปขายบ่ได้จัก
ว่าเนี่ยว่าหัว
หมู่บ้านนี่หมู่อัน ดงใส่บาไอใส่บาทแล้วหมู่ยังที่ทอดกฐินนะ
อืม
อ้าเรากู้ฉัน แล้วเบิด นักกันนั่งอยู่พื้นเลยบาทนี่
อืม กูเลยพี่เอาไปทำ
<laughs> งานนะเปล่าวะกู้แล้วละเก่าก็แล้ว กู้ปับปับปับ
โอ้ยไป เราดูอีดอกเหยียดเรา บิดอยู่ใช่ทำ บุญมือเป็นดีเท่าไรของไทยเฮาเนี่ยเราว่าตู้ใหญ่ใหญ่เจ้าบ่ได้เห็นบ่เราบ่ได้เห็นแล้วสิดอกทางบ้านกลางเมืองเหรอ
<laughs>
ทางตู้เรา
มันก็เขายากไหมพี่น้องเนาะ
ต้องเอาความมาอยู่
ตู้สองกันได้ด้วย ตู้สองเนี่ย
เคลียร์ไปดิ
อืม
อันปูนหรือว่าอัน ที่ดินแห่พ่อบุญเพิ่นซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย มีผู้ใหญ่บ่หรือหยังเดี๋ยวให้พ่อบุญเพิ่นถ่ายอีก เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวให้เพิ่น ป้าจ่อยกับบ่ฮู้นำพ่อบุญเพิ่นเนาะนี่ก็เป็นพ่อบุญเพิ่นซื้อมา ทรายแล้วก็แห่ปูนสิบศอก เดี๋ยวรอพ่อบุญเพิ่นมาก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ที่สองใช่ ใส่นี่
แต่พอบุญเพิ่นทายขอบุญขอบคุณอีกทีหนึ่งเนาะป้าจ่อยกับบ่ฮู้ว่า ของใครแน่ของพ่อตู้บ่หรือว่าของแม่ตู้เนาะเออ จ่อยก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะเดี๋ยวให้พ่อบุญขอบุญขอบคุณอีกทีหนึ่งพี่น้องเลย
โอ้ยตีนี่ประกันก็เลย
นั่นเลย
ซับกันฮะ
<laughs> คานค่ะ หัวข้างในมื้อนั้นยายอ้วนเพิ่นขึ้นเกือบปากแตกแม่เอ้ย
เอ้า
นี่นะ
มันมันบ่แล้วนั่นได้มันรุด
ขายได้กระสอบรถบันกับได้คุณตันรถบัน
อ่ะ
อ้าวว่าอยู่
ครับ
เพิ่นถือถ้วยแก้วม่วงขึ้นมาเกือบอันแก้วค่อย ออกพุ่นน่ะ <laughs> เกือบแก้วกิ๊กกวบหน้าค่อยเพิ่นว่า
บอกกูก็ยังบ่คิด
จักเด้อเพิ่นสิจักว่า
แล้วจะปูแล้วมาให้ตอกเลย
มันทันน่ะแล้วแล้วยังทันน่ะตอกจักว่า
สิมาปีใหม่ได้
บ่
ตำลิด้วย เห็ดบริแค่ เห็ด อยู่ไผอยู่มันเห็ดแบบว่า เป็นแค่ แค่น้ำไม่รู้
เราเฮ็ดหัวข้างในอยู่พุ่นเนาะตุ๊บน้อยอยู่พี่อ่ะ ก็กะบ่ทึกแล้วกัน <laughs> อย่าไปเจาะ วัฒนาก่อนพี่น้องตื่นบ่
ไปไปก็แล้ว
นอนเลย ปุ๊บปังแงงอยู่ มันเมื่อยดินนะไม่ตู้เลย นอน มุนปวดเมียนพี่น้องเนาะ นั่นยุงครบเพิ่น ห่อนห่อนอยู่ดีดอก เปิดพัดลมห้างๆพี่น้อง นอน หกเลยเด้อพี่น้องให้เพื่อนก็ได้ ช่วงนี้แม่ลูกอ่อนหก แดดก็แดดแดดคือฝนสิตก ฮ้อนอ้าว
ผมว่าผมถึง
ฮะ <laughs>
อืม ผมรู้เรื่องว่าจะไม่ได้เรื่องเอง
ตัวแรกของเฮาวะ ตัวน้ำเจ้าวะแม่
ตัวด้านจักของของกูของมึงจัก
ตัวนี้ของโต๊ะมันใหม่
ตัวนี้ ของเก่าของกูเลย
เว้ย
นี่ของโตเลยนะ
ของเจ้ากับ ของเฮาคือวัดนั่นแหละ
ของมึงบัดนะมึงกลัวเมื่อหึงในกูว่าของกูได้บัดนี้
<laughs> อันนี้ชื่อมาอันชื่อใหม่มาเบิ่งอันส่วนขี้ดินเขาสวนนี่
มึงยังมีเสียติดอยู่ เสียมันยังมีอยู่
จักซี่เอากระชังมาตั้งพุ่นเนาะเนาะเมื่อกี้นี่เปิดชายยางใช่เนาะ ไม่ได้ให้ประตูดวดปูนบางๆให้ไปเลยนะ แม่ตักเอาขี้ดินนะมันยังแม่
ตักไปวัดเนี่ย
<laughs>
เบิดเบิดด้วยมึง
มันโกนได้ไหม
ฮะ
มันโกนแล้วโกนแล้ววัน
ลูกมันเพียงรถดิ เบิกหายากันเบิก
นี่ก็สาดหน้าหางกอยไปนั่นแล้วมันก็ชูไป
ปูนปีนี้ก็แพงนะปูนเลย สอบละแปดสิบละปี
อืม
ปีกายนี่หกสิบหนึ่ง ปูนแรงพุ่นเจ็ดสิบปีกายนี่ ปีนี้ปูนเขียวซื้อก็ยังแปดสิบอ่ะ
เบิ่งขวาเจ้าติ
อืม
นี่กับเพลงนี่กับเพลงนี่ ปลาไปเลยนอนนี่ ที่จะมาก่อนของเก่ามันอยู่บ่
อืม
หือ
ก่อนเข้าเลยนะ
นี่ขับข้าวใช้
<laughs>
อืม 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 มันเป็นมันเพียง
กอยอยู่หันอีกกองหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ อันนี้กองหนึ่ง ฮอดพี่น้องเนาะ กินน้ำเย็นเย็น โอเคจ้ะเนาะเฮ้ยพี่น้องเดี๋ยวป้าจ่อยสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาแล้วป้าจ่อยสิถ่ายเมืองอีกที่หนึ่งเนาะเฮ้ยพี่น้อง นี่กำลังเริ่มสิเฮ็ด ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เขามารับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเนาะ นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนวาสนาก็นอนแล้วเดี๋ยวรอวาสนาตื่นก่อนสิถ่ายอีกทีหนึง เด้อ <laughs> เฮ็ดตู้มาเฮ็ดเพื่อเพิ่นได้อมื้อนี้
สบายดี